โอ้โห น่าทานมากๆเลยค่ะ หน้าตาดีมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเค้กกล้วยน้ำว้านมสดใส่ธัญพืช สูตรนี้ไม่มีแป้งเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูทำง่ายเพื่อสุขภาพ ทำง่ายมากๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะ เจ๊ปานใช้กล้วยน้ำว้า เป็นกล้วยน้ำว้าสุกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้กล้วยหอมก็ได้ค่ะ หรือจะใช้ผลไม้อื่นก็ได้นะคะ เจ๊ปานก็จะหั่นกล้วยน้ำว้าให้เป็นแว่นๆ ได้แบบนี้แล้ว เอามาเรียงใส่ถ้วยเลยค่ะ ใส่มากน้อยแค่ไหนตามชอบเลยนะคะ กล้วยน้ำว้าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ใส่อะไรก็อร่อย ทำอาหารหรือขนมก็ได้นะคะ เตรียมกล้วยน้ำว้าเสร็จแล้วนะคะ เจ๊ปานจะเตรียมในส่วนของเค้กง่ายๆเลยนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่แบบนี้ค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ น้ำตาล ใครไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่ากล้วยก็หวานอยู่แล้ว และเกลือเล็กน้อยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันเลยนะคะ ได้แป้งเนื้อเนียนแบบนี้แล้วเป็นใช้ได้แล้วนะคะ ได้แบบนี้แล้ว หยอดลงไปในถ้วยเค้กกล้วยเลยค่ะ เพิ่มคุณค่าด้วยธัญพืชนะคะ ใส่ธัญพืชเพิ่มความอร่อย แล้วก็ได้ประโยชน์มากขึ้นด้วยค่ะ แล้วนำเรียงอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน เจ๊ปานอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เพื่อนๆจะเอาไปนึ่ง เอาไปอบเตาอบ หรือว่าเอาไปใส่หม้อทอดลมร้อนได้หมดเลยนะคะ เข้าหม้ออบใช้ความร้อนประมาณ 120 นะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ ครบ 15 นาทีแล้ว จัดเรียงเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว น่าทานมากๆเลย ทำง่ายด้วย วัตถุดิบน้อยอย่างเลยนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆชอบเนยนะคะ เจ๊ปานก็จะใส่เนยลงไปทีหลัง เนยก็จะละลายเพราะว่าตัวเค้กยังร้อนอยู่ แต่ว่าถ้าสูตรที่เพื่อนๆต้องการเพื่อสุขภาพ จะไม่ใส่เนยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราทานเพื่อสุขภาพ อันนี้ก็ให้เด็กๆค่ะ ถ้าเขาอยากจะทานเนยก็ทาลงไปเลยนะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ เจ๊ปานจะตักให้ดูนะคะ โอ้โห ข้างในเป็นเนื้อกล้วยนุ่มๆ สุดยอดเลย เนื้อในก็จะเป็นเนื้อกล้วย ไข่แล้วก็นมนะคะ ด้านในก็นุ่มๆ โอ้โห น่ากินมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ หวานเนื้อกล้วยมากๆ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยคำเดียวไม่พอเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานเค้กกล้วยก่อนนะคะ ใส่ธัญพืชอร่อยๆ วิธีนี้นี่ทำง่ายมากๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ